เป็นกล้องคุณภาพดีราคาถูกที่ได้มาด้วยเงินเก็บเล็กน้อยนะครับ ช่วยชมและติชมให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากครับ
วันนี้ปั่นจักรยานมาที่วัดปัจจันตบุรีบ้านแดนเมืองนะครับ ก็เลยเข้ามาถ่ายคลิปที่วัดปัจจันตบุรี มีสาวสวยสองคนกำลังเดินไปนะครับ โอ้ยลอยถ่ายซะบอลอยถ่ายซะบอริมฝั่งแม่น้ำโขงครับริมฝั่งแม่น้ำโขงเห็นทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำโขง สาวสำน้อยหัวเราะเลยนะครับครับผม เป็นการทดสอบกล้อง hoco นะครับ 102 ที่อีกบริเวณหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นก็คงจะมองไม่เห็นนะครับ เป็นศาลาที่ประดิษฐานพระนาคปกนะครับ พระนาคปก แล้วจะพาลงบันไดพญานาคนะครับ พาลงบันไดพญานาคนะครับ ลงบันไดพญานาคจะถ่ายที่ริมฝั่งโขงนะครับ โอ้มีป่าอะไรเรานี่ป่าต้นผักกาดนะครับผักกาดนี่ก็คือพญานาคนะครับ ก็คงจะมองไม่เห็นเพราะที่ส่องมากนะครับ แสงแดดส่องมากเลย เป็นการถ่ายทดสอบเฉยๆครับ นี่ก็คือพญานาคครับริมฝั่งนะครับ ริมฝั่งของวัดปัจจันตบุรีนะครับ ตรงพอตอนน้ำขึ้นนั้นพญานาคสองอะไรนะสองท่านนี้ก็คงจะเล่นน้ำนะครับ ทดสอบกล้อง hoco นะครับเป็นการทดสอบกล้อง hoco ซะก่อนนะครับซึ่งได้มานะครับ แล้วก็ถ่าย อันนี้เป็นบรรยากาศริมโขงนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่เห็นอยู่ริบๆนู่นก็คือฝั่งของสปป.ลาวนะครับจบคลิปที่วัดปัจจันตบุรีไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อที่วัด